อยู่ก็อยู่ลำบากอยากให้ทหารเขาทำให้มันเสร็จสิ้นใน เที่ยวนี้ในช่วงนี้นะ
อืม
ไม่อยากให้มีอีกแล้ว
อ
เดินืไปลำบากมาอยู่อย่างนี้ก็มันไม่สบายเนาะเหมือนกับอยู่บ้านเรานะอยากให้ทำให้มันเสร็จแต่สงสารทหารก็สงสารจะไม่รู้จะทำยังไงเนาะไอเราก็ลำบากเหมือนกันนะนี่เดินต้องถือไม้เท้าไปห้องน้ำก็ไกลมันไม่เหมือนบ้านเราเลย
ม อืม คิดถึงบ้านไหมอะคิดถึง
คิดถึงคิดถึง
<laughs> พากันอยากกลับบ้าน
แล้วพวกแล้วไอ
ก็ไม่มีใครอยู่บ้านด้วยเนาะมีแต่ตาอยู่คนเดียวเป็นห่วงเลยเนาะอยู่คนเดียวไม่รู้จะใครจะหุงหาให้กินเนาะก็เวลาปืนใหญ่ปืนมันลงมาก็มีชาวบ้านน่ะ
เออ
ดีๆลูกอย่าตีกันอย่าตีกันทำดีๆ
เขาให้ไปอยู่ในหลุมหลบภัย แกก็ไม่ไปแกก็อยากอยู่ในบ้านแกเป็นห่วงบ้านเนาะมันไอ้หลุมหลบภัยนู่นมันไกลกินก็
เรื่องการกินการอยู่
อุดมสมบูรณ์ดี
ก็ได้กินอยู่ค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
เป็นห่วงค่ะ <laughs> ทั้งรถทั้งอะไรก็อยู่ในบ้านค่ะ
เขาอยู่นู่นหมดเลยอันนี้เรามาตั้งแต่วันแรกเลยไหมคะเนี่ย
ค่ะมาแต่วันแรกพอเขามีไอ้เตือนในโทรศัพท์ก็พากันเก็บข้าวของมาเลยได้เสื้อผ้าค่ะเสื้อผ้ากับมุ้งที่เขาเคยแจกเรานั่นแหละมาจ้ะ
มาตั้งแต่วันที่7 น่ะ วัน เสื้อผ้ากับเสื้อผ้า
<laughs> ของที่เขาแจก
แล้วนี่ซักลูกหลานชาวทหารหน่อย
ก็ ให้ลูกหลาน
ก็ให้กำลังใจ
ชาวแนวหน้าค่ะให้กำลังใจ
ขอให้สู้ๆขอให้ไอ้
สู้ๆ จ้ะคุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง
คุ้มครองไป
อืม อยากให้มัน
ขอให้ไอ้
จบโดยเร็ว
อยากให้มัน
ขอให้
เสร็จเร็วๆค่ะบางทีเราก็สงสารเนาะทหารขาขาดมั่งอะไรมั่งอย่างนี้นะเราสงสารเขา
จบพรุ่งนี้แหละ ก็สงสารพี่ๆทหารกันแหละ
อืม
สงสารนะเวลาเขาขับรถผ่านหน้าบ้านเราเราก็โอ้ให้กำลังใจอ่ะ
มาตั้งนานแล้วเนาะตั้งแต่นี่น่ะ
อืม